เมื่อสองพ่อลูกต้องออกไปนั่งห้างยิงสัตว์ และได้พบเจอกับเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เหลือเชื่อ เรื่องราวของผีม้าบ้อง ที่เคยได้ยินได้ฟังมาจากคนเฒ่าคนแก่เพียงเท่านั้น รูปร่างอันกึ่งคนกึ่งม้า ตามสิ่งที่เล่าขานกันนั้น เขาทั้งสอง จะเอาชีวิตรอดออกไปจากป่าแห่งนี้ได้หรือไม่ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กลางป่าลึกแห่งหนึ่ง ในยามวิกาลเงียบสงัด เหล่าแมลงกลางคืน ส่งเสียงเจ้ยแจ้วขับขานทำนองของพงไพร สัตว์นักล่าบางชนิด ออกเสาะหาเหยื่ออันโอชะ ในขณะที่เป็นเวลาพักผ่อน ของเหล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลาย ซึ่งมิอาจรับรู้ ถึงอันตรายที่มาเยี่ยมเยือน ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ มีอันตรายอยู่ทุกขณะจิต หากจะมีมนุษย์คนใด กล้าเข้ามาเพ่นพ่านในป่ายามนี้ หนึ่งในนั้น คงหนีไม่พ้นอาชีพพรานป่า พรานศิลป์พรานกร สองพ่อลูกผู้ยึดอาชีพเดียวกันนั่นคือ การออกล่าสัตว์เพื่อนำไปขาย โดยเฉพาะเสือโคร่งลายพาดกลอน ยิ่งเป็นที่ต้องการของสองพ่อลูก พรานศิลป์นั้น เจนภัยและเชี่ยวชาญในทุกรหัสป่า ในขณะที่นายก้อนลูกชาย เพิ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาจากแกได้เพียงไม่นาน การลงสนามจริงในครั้งนี้ ย่อมสร้างความตื่นเต้นให้เด็กหนุ่มอยู่ไม่น้อย ค่ำคืนนี้เป็นคืนมืดมิดที่ทัศนวิสัยไม่เอื้ออำนวย พรานศิลป์จึงต้องอาศัยแสงจากกระบอกไฟฉายขนาด8ท่อน เพื่อเป็นการให้แสงสว่าง นายก้อนคอยกุมไฟฉายเอาไว้ในมือ ส่วนพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อ กระชับปืนลูกซองไว้แน่น คอยสดับรับฟัง เสียงความเคลื่อนไหวใดๆที่เกิดขึ้น เวลาชั่วไม่กี่อึดใจต่อมา หูของพรานศิลป์พลันได้ยินเสียงย่ำฝีเท้าลงบนผืนหญ้า แกปรับสายตาให้คุ้นชินกับความมืด หันหน้าไปยังทิศทางของเสียงที่ดังขึ้น พลันก็พบเข้ากับเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม คล้ายกับกวางตัวหนึ่ง กำลังเดินเยื้องย่างมาที่ริมหนองน้ำ ระยะห่างที่คะเนด้วยสายตาไม่เกิน7 วา แกจึงหันไปสะกิดไหล่ลูกชายในทันที เจ้ากรก็เหมือนจะรู้งานดี มันยกไฟฉายขึ้นสูง รอพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อให้สัญญาณ จังหวะที่กวางตัวนั้น ทำทีเหมือนจะก้มลงกินน้ำ พรานสิงห์จะเอ่ยขึ้นเบาๆว่า เอาเลยไอ้ก้อนส่องไฟเร็ว เจ้าก้อนเลื่อนเปิดสวิตช์ไฟฉายขึ้น ลำแสงสีส้มต้องแผดจ้าเป็นเส้นตรง มุ่งไปยังร่างของกวางเคราะห์ร้ายอย่างแม่นยำ และในฉับพลันนั้น พลานสิงห์ก็เหนี่ยวไกออกไปแทบจะในเวลาเดียวกัน กระสุนลูกปลายพุ่งกระจาย ออกเป็นวงกว้างเล่ากับกระดง ประกอบด้วยวิธีกระสุนที่ถูกต้องแม่นยำ เจ้ากวางตัวนั้นกระโดดโยงขาชี้ฟ้า ก่อนจะตกลงมานอนแน่นิ่งอยู่ริมธารน้ำนั้น พลานสินยิ้มเหี้ยมอย่างพอใจในความมืด รวมทั้งเจ้าก้อนเอง ก็ยินดีที่มีส่วนร่วมในการล่าในครั้งนี้ มันแอบคิดในใจว่า อีกหน่อย ตนจะต้องเป็นพรานที่เก่งกาจที่ไม่แพ้พ่อของมันให้ได้ เวลาผ่านไปจนค่อนคืน ความง่วงเหงาหาวนอน เริ่มเข้ามาลุมเล้าเด็กหนุ่ม ผู้ยังไม่คุ้นชินกับการนั่งห้าง มันเริ่มนั่งงนเงียนไปมาอยู่บนห้าง จนพลานศิลป์ผู้เป็นพ่อสังเกตเห็นได้ แกจึงลูบหัวของมันเบาๆ แล้วจึงเอ่ยขึ้นว่า ง่วงก็นอนเถอะลูก อย่าไปฝืนเลย ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ ฉันไหวอยู่ พลานศิลป์ได้ยินดังนั้น แกก็หัวเราะออกมาเบาๆอย่างเอ็นดู <laughs> เองไม่ต้องฝืนไปหรอก สมัยพ่ออายุเท่าเอง พ่อก็ง่วงแบบนี้แหละ โดนปู่เองเอ็ดอยู่เป็นประจำ <laughs> นายก้อนนึกขำในคำพูดของพ่อ แต่แล้วก็ผลอยหลับไปในเวลาต่อมา กระทั่งมารู้สึกตัวอีกครั้ง เมื่อได้ยินไก่ป่าขันเจี้ยเจ้าในยามเช้า เขาบิดขี้เกียจไปมา แล้วยันตัวออกจากกิ่งไม้ใหญ่ที่พิงอยู่ นายก้อนหันมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นพลานสินผู้เป็นพ่อเสียแล้ว แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่า พ่อคงลงจากห้าง เพื่อไปดูกวางที่ยิงได้เมื่อคืน ซึ่งตามกฎของพรานป่าแล้ว การจะลงจากห้างนั้น สามารถกระทำได้เมื่อตะวันขึ้นเท่านั้น นายกรปีนลงจากห้าง เขาเดินตรงไปยังริมธารน้ำ ในตำแหน่งที่เขาจำได้ว่า เจ้ากวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นล้มอยู่ เมื่อไปถึงที่นั่น เขาก็พบกับพรานสิน ที่กำลังยืนทำหน้านิ่วพิจารณา กวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นอย่างเคร่งเครียด นายกรมองไปที่ซากกวางนั้น ก็ต้องพบเห็นสิ่งที่ประหลาดใจ เนื้อบริเวณหน้าท้องของกวางตัวนั้น มันแหว่งโหว่หายออกไป ขนาดของรอยแหว่งนั้น พอที่จะให้หัวคนลอดเข้าไปได้ เมื่อเห็นดังนั้น เขาจึงถามโพงออกไปในทันที เอ๊ะ เสือมันมากินเหรอพ่อ เมื่อคืนฉันหลับไม่รู้เรื่องเลย พลานสินหันมามองหน้าลูกชาย ก่อนจะเอามือลูบคางครุ่นคิดอย่างหนักใจ เขานั่งทรุดเข่าลงข้างหนึ่ง สังเกตซากกวางนั้นอย่างพินิจถี่ถ้วน ก่อนจะตอบออกมาว่า ไม่หรอกลูก แถวนี้ไม่มีรอยเท้าของไอ้ลายเลย แถมแผลที่หน้าท้องมันนี้ ก็ไม่ใช่รอยกัดถึงจากคมเขี้ยวของเสือ แล้วถ้าอย่างนั้น มันคืออะไรล่ะพ่อ นายก้อนเริ่มสนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝ่ายพรานสินเอง แกผุดลุกขึ้นยืน ชี้มือให้นายก้อนมองดูที่พื้น ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของซากกวาง เมื่อนายก้อนมองตามมือที่พ่อชี้ไปนั้น สิ่งที่มันพบก็คือ รอยกีบเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่ เห็นแค่นั้นก็พอจะรู้แล้วว่า เป็นรอยเท้าของม้าไม่มีผิดเพี้ยน นี่มันหมายความว่ายังไงกันพ่อ แถวนี้มีม้าป่าด้วยหรือ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซากกวางตัวนี้ พรานสินถอนหายใจยาวออกมา ก่อนตอบกลับลูกชายอย่างจนปัญญาว่า พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อคืนตอนที่เองหลับไป พ่อได้ยินเสียงร้องคล้ายกับม้า เสียงนั้นเหมือนมันจะมาเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวบริเวณนี้ แต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเดินลงมากินน้ำเหมือนสัตว์ตัวอื่นๆ แต่นอกจากรอยเท้าของม้ากับไอ้กวางตัวนี้แล้ว พ่อก็ไม่เห็นรอยเท้าของเสือ หรือสัตว์กินเนื้อชนิดไหนเลย ฮึแล้วกันสิพ่อ ม้าที่ไหนมันจะมากินกวาง พ่อก็พูดเป็นเล่นไป พลานสองพ่อลูก ยืนนิ่งงุนงงกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะช่วยกันแล่เนื้อกวางเคราะห์ร้าย ส่วนที่พอใช้ได้จากซากกวางนั้น เมื่อแล้วเสร็จก็เก็บข้าวของเดินทางออกจากป่าแห่งนั้นด้วยความผิดหวัง ใช้เวลาเดินกันอยู่หลายชั่วโมง สองพ่อลูกก็ลุกเข้าสู่ป่าโปร่ง อันเป็นเส้นทางย้อนกลับไปยังหมู่บ้าน เวลาในตอนนั้น ตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงทุกขณะ ทั้งสองจึงพากันหยุดพักที่ใต้ร่มไม้ใหญ่ หยิบเอาข้าวเหนียวกับเนื้อแห้งออกมา เพื่อเคี้ยวกินพอประทังความหิว กะว่าพอมีแรงจะออกเดินทางต่อ เพราะใกล้จะถึงเขตหมู่บ้านอยู่แล้ว คืนนี้จะได้ไม่ต้องค้างแรมในป่าอีกคืน พรานศิลป์แบ่งเนื้อแห้งของตนให้ลูกชายเพิ่ม เพราะนายก้อนอยู่ในวัยรุ่นอายุ 16 ปี เป็นวัยที่ต้องการสารอาหาร หรือที่เรียกว่าวัยกำลังโตนั่นเอง ฝ่ายนายก้อนก็ยิ้มรับในความเมตตาของพ่อ สองพ่อลูกต่างกินอาหารร่วมกันอย่างมีความสุข ตามอัตภาพของคนบ้านป่า จนกระทั่งอิ่มหนำแล้ว พรานศิลป์จึงคว้าปืนลูกซองสะพายไหล่เก็บข้าวของเตรียมออกเดินทางอีกครั้ง แต่แล้วประสาทหูของพรานป่า ที่ได้รับการขัดเกลามาอย่างโชคโชน กลับรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างในดงทึบเบื้องหลัง เขาพยายามสดับรับฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ พลางยกมือเป็นสัญญาณให้นายก้อนระวังตัว พรานศิลป์ได้ยินฝีเท้าคู่นั้น ครั้งแรกนั้นแกนึกมั่นใจว่า มันจะต้องคนใดคนหนึ่ง ตามหลังแกมาแน่ๆ แกจึงหันกลับมากล่าวกับลูกชายว่า ไอ้ก้อน มีคนตามเรามา มันอยู่ข้างหลังเรา ห่างไปไม่เกิน10 วา เอ็งระวังตัวด้วยนะ นายกรหยิบปืนแก๊ปกระบอกเก่า ของพรานศิลป์ขึ้นมากระชับไว้ในมือ ประสาททุกเส้นตื่นตัวพร้อม พริบตาต่อมา เสียงฝีเท้าที่พรานศิลป์ได้ยินนั้น มันค่อยๆเร่งความเร็วขึ้น จนกลายเป็นกึ่งเดินกึ่งวิ่ง คราวนี้พรานศิลป์ถึงกับงง ต่อเสียงที่ได้ยินนั้น เมื่อประสาทหูของแกจับสังเกตได้ว่า ฝีเท้านั้นแปลเปลี่ยนเป็นฝีเท้าห่อตะบึงแบบเดียวกับม้า แกเบิกตาโพลงหันไปมองลูกชาย ก่อนจะกล่าวออกมาเสียงดังลั่น เฮ้ย ไอ้ก้อน ท่าจะไม่ดีเสียแล้วโว้ย รีบวิ่งไปที่หมู่บ้านให้เร็วที่สุดไป นายก้อน ผู้ไม่เคยสงสัยต่อคำสั่งของพ่อแม้สักครั้ง กลับตัวใส่เกียร์หมาวิ่งแนบอย่างรวดเร็ว ตามมาด้วยพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อ เขาคิดในใจว่า อาจจะเป็นฝูงม้า ที่แตกตื่นหนีอะไรบางอย่างวิ่งมาทางนี้ หากเป็นเช่นนั้นจริง แกกับลูกชาย ก็ไม่ควรขวางหน้าม้าทั้งฝูงด้วยประการทั้งปวง พรานสิงห์วิ่งไปได้สักระยะ เสียงฝีเท้าม้าก็เริ่มดังกระชั้นชิดติดมา แกหมอบลงกับพื้น ด้วยสัญชาตญาณเตรียมจะกลิ้งตัวหลบ แต่ทว่าภาพที่เห็นนั้น มันเป็นรูปร่างของชายหนุ่ม ที่มีผมเผ้ายาวรุงรัง มีดวงตาที่แดงฉานราวกับถ่านไฟ แต่มีท่อนล่างกลับหาใช่มนุษย์ไม่ มันคือร่างของม้าหนุ่มสีดำสนิท กำลังวิ่งกวดไล่เขาทั้งสองมา เมื่อมันเห็นพรานศิลป์หมอบตัวลง มันจึงชะงักตัวเล็กน้อย ก่อนจะพุ่งร่างกระโจนข้ามหัวของแกไป และในวินาทีนั้น พรานศิลป์รู้สึกวิงเวียนศีรษะขึ้นมาในบัดดล มีเสียงลั่นแปบปาบในแก้วหู ก่อนที่เลือดสดๆสีแดงฉาน จะไหลออกมาจากหูทั้งสองข้างและรูจมูก เมื่อนายกรหันหลังกลับไปเห็นเหตุการณ์นั้น มันถึงกับตะลึงลานทำอะไรไม่ถูก ส่วนพรานศิลป์เอง แกตะโกนกลับไปหาลูกชาย ด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า หนีไปไอ้กอนไม่ต้องห่วงพ่อรีบหนีไป นายก้อนที่บัดนี้ เห็นม้าประหลาดไล่หลังมาติดๆจึงไม่ได้คิดลังเลอะไรอีกต่อไป มันเล็งฝีเท้าแบบลืมตาย ตรงไปยังถนนทางเดินที่เห็นอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนักแรงหนุ่มถูกรีดออกมาใช้งาน จนมันออกมาจากป่าแห่งนั้นได้ และแล้วเขาก็สะดุดล้มลง ด้วยความเมื่อยล้า ทำให้นายก้อนเริ่มจะหมดสติเป็นลม แต่ก่อนที่เขาจะหมดสติไป ภาพตรงหน้าอันเลือนลางก็เผยให้เห็นว่า เจ้าตัวประหลาดครึ่งคนครึ่งม้านั้น มันเดินวนเวียนไปมาอยู่ตรงราวป่า แต่มันก็ไม่สามารถที่จะติดตามออกมาได้ ชาวบ้านที่กลับมาจากการเฝ้านา ได้มาพบเข้ากับร่างของนายก้อน จึงช่วยกันหามมันกลับเข้ามาในหมู่บ้าน หลังจากแก้ไขจนฟื้นคืนสติแล้ว นายก้อนก็มีอาการหวาดผวา ครั้นพอถามถึงพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อของมัน นายก้อนก็ร้องไห้โฮออกมา สองผัวเมียชาวบ้านที่ช่วยเหลือนายก้อนไว้ ต้องคอยปลอบประโลมมันอยู่พักใหญ่ กว่าเด็กหนุ่มจะเล่าเรื่องราว ที่เกิดขึ้นทั้งหมดออกมา ฝ่ายผู้เป็นสามี เมื่อได้รับรู้ถึงเรื่องราว จึงรีบไปที่บ้านของกำนันปัง แล้วถ่ายทอดเรื่องราว ให้กำนันปังได้ฟังอีกที ถ้าเป็นอย่างที่ไอ้ก้อนมันเล่าจริงๆ ข้าว่ามันจะต้องใช่ผีม้าบองแน่ๆแต่เองแน่ใจนะ ว่าเด็กมันไม่ได้หลอนไปเองนะ ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่นะพ่อกำนัน ตอนที่มันเล่า มันก็หายจากอาการตกใจแล้ว อีกอย่าง พ่อมันก็หายไปทั้งคน มันคงไม่ปั้นเรื่องมาโกหกเราหรอก แล้วเองล่ะว่ายังไงไอ้โทน กำนันปังหันไปถามลูกชายของแก ที่ยืนพิงหัวบันไดบ้านอยู่ นายโทนยันตัวขึ้น ยืนตรงแล้วตอบกลับมาว่า ฉันว่าถ้าไม่มีมูลไอเด็กนั่นมันไม่กล้าพูดหรอก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยเห็น ว่าไอ้ผีม้าบองนั่นมันเป็นยังไงแต่ว่าเราควรต้องออกค้นหาตัวพรานศิลป์ให้เจอซะก่อน กำนันปังยิ้มอย่างภูมิใจ ในความเฉลียวฉลาดของลูกชายแก แกกับลูกนำลูกบ้านหลายสิบคนเข้าป่า เพื่อออกตามหาตัวพรานศิลป์ใช้เวลาหากันอยู่สักพัก ทุกคนก็ได้พบร่างของพรานศิลป์ ที่นอนตายตาเบิกโพลงอยู่ในป่า ไม่เหมือนกับสภาพบอกเล่าของนายกร ที่ว่าพบกับมันที่เล้าป่าใกล้หมู่บ้าน ต่างคนต่างพากันตะลึงกับสภาพศพ ที่มีร่องรอยถูกทำร้าย เหมือนถูกกระแทกด้วยของแข็งทั่วร่างกาย เลือดไหลออกมาทางปากทางจมูก กำนันและนายโทนมีสีหน้าเคร่งขรึม รู้สึกได้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันชักไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว พ่อมีคนตายทั้งคนแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ นายโทนโพล่งขึ้นมาเสียงเครียด นั่นน่ะสิโถ่ย ฝีมือใครกันวะเนี่ย หมู่บ้านของพวกเรา ไม่เคยมีผีม้าบองมาอาละวาดมาก่อนนี่หว่า กำนันปังกดจนหนวดกระดิกในขณะที่เหล่าชาวบ้าน พากันสับสนอลหม่านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกคนพากันส่งเสียงซุบซิบหารือกัน จนกระทั่งนายโทนพูดขึ้นว่า เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเรากลับไปตั้งหลักที่หมู่บ้านกันก่อน แล้วเอาศพของลุงศิลป์ ไปทำพิธีทางศาสนาให้เรียบร้อยก่อน ส่วนเรื่องไอ้ผีม้าบ้องนี้ คอยหาทางกำจัดมันอีกที ชาวบ้านทุกคนต่างเห็นด้วย กับคำพูดของนายโทน บุตรชายของกำนันผู้นี้ แม้จะอยู่ในวัยรุ่นแต่ก็เฉลียวฉลาด และมีความเป็นผู้นำสูงพอๆกับผู้เป็นพ่อ ลูกบ้านบางคน ช่วยกันหามร่างของพรานศิลป์ แล้วพากันออกเดินทางออกจากป่าแห่งนั้นทันที ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกัน กับที่ฟ้ามืดลงทุกขณะ กลุ่มคนนับสิบ เดินทางกันมาได้ไม่ทันไร แสงของดวงอาทิตย์ก็คล้อยต่ำลง จนไม่สามารถที่จะเดินทางต่อไปได้ กำนันปังจึงตัดสินใจ ให้ทุกคนหยุดพักกันก่อนเพราะระยะทางกลับยังอีกไกลโข กองไฟกองย่อมๆถูกก่อขึ้นเพียงเพื่อให้แสงสว่าง และแก้ความหนาวเหน็บเป็นตอนกลางคืน สองพ่อลูกอย่างกำนันปังและนายโทน ที่นั่งหารือกันข้างกองไฟนั้น พ่อ ฉันว่ามันแปลกๆพี่คนนะ พ่อจำได้ไหม คนที่ช่วยไอ้ก้อนเขาเล่าว่า พรานศิลป์เจอไอ้ผีม้าบ้องนั้นไม่ไกลจากหมู่บ้าน แต่นี่เราเดินเท้ากันมาเป็นกิโลกิโลเลยนะ กว่าจะมาเจอกับศพ อะไร เองหมายความว่ายังไง ไหนลองอธิบายให้ละเอียดสิ ฉันคิดว่าฆาตกรที่ฆ่าลุงศิลป์ มันมีความจำเป็นอะไร ถึงต้องเคลื่อนย้ายศพเข้ามาไกลขนาดนี้ กำนันปังและนายโทนต่างมองหน้ากัน ก่อนที่ความคิดหนึ่งจะผุดขึ้น และนั่น มันก็เป็นเวลาเดียวกัน กับที่ทั้งสองกล่าวออกมาพร้อมกัน มันล่อเราเข้ามา สองพ่อลูกพูดขึ้นพร้อมกัน พลันนั้น เสียงร้องคล้ายกับเสียงหมาก็ดังขึ้น พร้อมๆกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของลูกบ้านคนหนึ่ง ที่คอยเฝ้าเวรยามอยู่รอบนอก กำนันปังคว้าปืนพกที่เอวโยนส่งให้นายโทน พร้อมกับขึ้นลำกล้องปืนลูกซองแฝดประจำกาย แกเหลือบไปเห็นดวงตาคู่หนึ่ง ที่แดงโชติช่วงอยู่ในความมืดมิดของราตรี พวกลูกบ้านพากันต่อคบเพลิงจากกองไฟ แล้วยืนเฝ้ายามอยู่นั้น ค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน คบเพลิงทีแรกไม่เห็นมีอยู่นับสิบอันนั้น มันค่อยๆทยอยดับลงไป เสียงของเจ้าผีม้าบ้อง มันควบตะบึงฝีเท้าไปรอบๆอย่างรวดเร็ว เหมือนเงาของปีศาจยามราตรี กำนันปังกับนายโทน ไม่กล้าที่จะเหนี่ยวไกออกไป เพราะกลัวลูกบ้านจะโดนลูกหลง ได้แต่หันหลังชนกัน เพื่อดูเชิงของมันเท่านั้น ร่างของลูกบ้านคนหนึ่ง ที่ยืนหันลีหันขวางอยู่นั้น กระเด็นวือเหมือนถูกถีบด้วยเท้ามหายักษ์ มันลอยปลิวกระเด็นกระดอนไป เหมือนเป็นเพียงวัตถุที่ไร้น้ำหนัก เสียงโอดครวญอย่างเจ็บปวด ที่ดังระงมออกมาไม่ขาดสาย ถ้าจะไม่ดีแล้วพ่อ พวกเราเสร็จมันไปหลายคนแล้ว เอายังไงดี นายทนตวาดเสียงลั่น กำนันปัง ชักปืนยิงออกไปสองนัด ไปยังตำแหน่งของดวงตาของเจ้าผีร้าย ก่อนจะร้องสั่งแผนการอันชาญฉลาดขึ้น พวกเรา ตัวใครตัวมันโว้ย เมื่อสิ้นคำสั่งของกำนัน ทุกคนต่างพร้อมใจปฏิบัติตาม เหล่าชาวบ้านที่ยังเหลือรอดปลอดภัย ต่างใส่เกียร์มา วิ่งแซงกำนันไปอย่างไม่คิดชีวิต คงเหลือแต่นายทนและกำนันที่อยู่หลังท้าย คอยใช้ปืนยิงคุ้มกันให้เหล่าชาวบ้าน ส่วนศพของพรานศิลป์ยังถูกทิ้งไว้ที่เดิม เพราะไม่มีใครมัวมาห่วงพะวง ในวินาทีคับขันเช่นนี้ เวลาผ่านไปชั่วอึดใจ ทุกคนก็ออกมาถึงราวป่า ที่มีถนนทางเดินอยู่ตรงหน้า กำนันปังกระหน่ำรัวปืนลูกซองใส่เจ้าผีหมาบ้อง ที่ไล่ตามมาจนจะถึงตัว จนกระสุนปืนที่เตรียมมาหมดสิ้น นาทีนั้น กำนันปังจึงตะโกนขึ้น รีบออกไปก่อนไอ้โทน กำนันปังตะโกนลั่น พร้อมใช้ขาหน้าขวา ถีบเข้าที่กลางหลังของลูกชายอย่างแรง จนนายโทนล้มหน้าขมำถลายไปกับพื้น ในขณะที่ตัวแกเอง ก็เสียหลักล้มหงายหลังไป เจ้าผีม้าบ้องกระโจนยกขาหน้าคู่ หมายจะกระทืบใส่ทรวงอกของกำนันให้ป่นปี้ วินาทีความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ นายโทนฉวยโอกาสนั้น ลั่นไกปลดปล่อยกระสุนออกไปทันที กระสุนนัดนั้น ตรงเข้าที่เบ้าตาซ้ายของมันอย่างถนัดถนี เจ้าผีร้ายส่งเสียงร้องคำรามอย่างโกรธแค้นและเจ็บปวด ดวงตาข้างที่เหลือของมัน จับจ้องมาที่ร่างของนายโทน ที่แฝงไปด้วยความอาฆาตมาดร้าย กีบเท้าหน้าของมันตะกุยพื้นดิน มันผละจากร่างของกำนันปัง แล้วตรงหลีเข้าหาชายหนุ่ม ผู้ที่ฝากรอยแผลไว้ที่ดวงตาของมันทันที ฝ่ายนายโทนพยายามลั่นไกสวนออกไป ทว่ากระสุนทั้ง7นัดในลังเพลิง กลับเกลี้ยงฉาดลงไปนาทีคับขัน เขารีบพุ่งตัวหลบไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้พ้นระยะจู่โจมของมัน แต่เขายังไม่ทันจะยันตัวลุกขึ้น เจ้าผีม้าบองมันก็หยุดฝีเท้าลง แล้วหันกลับมาทางเป้าหมายเดิมอีกครั้ง คราวนี้ ลูกชายกำนันปัง ไม่มีหนทางให้หนีอีกต่อไป การจู่โจมครั้งนี้ คงจะต้องปิดฉากเขาลงในอีกไม่ช้า เจ้าผีม้าปีศาจออกวิ่งตรงเข้าใส่ชายหนุ่มอย่างรวดเร็ว นายโทนหลับตาลงอย่างหมดทางเลี่ยง แต่แล้ววินาทีต่อมานั้น กลับมีเสียงปืนแผดดังสนั่นขึ้น เมื่อนายโทนลืมตาขึ้น เขาก็เห็นร่างของเจ้าผีม้าบ้อง ล้มลงเกลือกกลิ้งดิ้นอยู่ที่พื้น ขาทั้งสี่ข้างเหยียดตรง มันแสดงออกถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เมื่อมันมองไปทางด้านหลัง ก็พบเข้ากับไอ้กร เด็กหนุ่มผู้เสียพ่อไปไม่นานมานี้ มันยืนจังก้าถือปืนลูกซอง ของพลานศิลป์ผู้เป็นพ่อไว้ในมือ เป็นยังไงบ้างพี่โทน กำนัน มันร้องถามขึ้น ในขณะเดียวกัน กับที่มันจ่อปลายกระบอกปืน ไปยังร่างของไอ้ผีม้าบ้อง เพื่อดูทีท่า ว่ามันจะลุกขึ้นมาสำแดงฤทธิ์อีกหรือไม่ ขาท่อนล่างที่เป็นม้าสีดำสนิท ค่อยๆหยุดการเคลื่อนไหว ส่วนร่างกายท่อนบนที่ยังเป็นมนุษย์ ใช้สองมือไขว่คว้ามายังร่างของนายกร เหมือนกับมันยังคงอาฆาตในตัวเด็กหนุ่ม ไม่นานแขนคู่นั้น ก็ล่วงผลอยลงไปวางแนบลำตัวหยุดนิ่งไปเช่นกัน ทั้งกำนันปังและนายโทน รอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้มาได้อย่างเฉียดฉิว ขอบใจเอ็งมากไอ้ก้อน ถ้าพี่กับพ่อไม่ได้เอ็งคงจะแย่ นายโทนกล่าวขอบใจเด็กหนุ่ม แล้วเดินเข้ามาตบไหล่อย่างรักใคร่ ส่วนกำนันปัง แกพยุงร่างที่บอบช้ำลุกขึ้นยืน แล้วพูดกับไอ้ก้อนว่า ไอ้ก้อนเอ้ย ต่อไปนี้ เอ็งคิดซะว่าข้ากับไอ้โทน เป็นพ่อและพี่ชายแท้ๆของเอ็งก็แล้วกัน ข้าสองคนจะดูแลเอ็ง แทนพรานศิลป์พ่อของเอ็งเอง เอ็งมาอยู่กับข้าเถอะนะ กำนันกล่าวออกมาจากใจจริง เพราะได้เห็นน้ำใจของไอ้กร ที่เสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยแก ในขณะที่พวกชาวบ้าน ต่างหนีตายกันจ้าละวัน ไอ้หนุ่มน้อยยกมือขึ้นพนม แล้วกล่าวออกไปว่า ฉันขอบใจพ่อกำนัน และพี่โทนมากนะจ๊ะที่เมตตาฉัน เออ ไม่เป็นไร ต่อไปนี้ เองเป็นลูกค้าอีกคนแล้ว เอาละเอาละ ช่วยกันเอาศพของพ่อเอง ออกไปทำพิธีทางศาสนาให้เรียบร้อยเถอะ ทั้งสามคน จัดการเผาร่างของไอ้ผีม้าบ้องในป่าแห่งนั้น ก่อนนำพาร่างของพระศิลป์ออกมาจากป่า หลังจากนั้นเป็นต้นมา กำนันปัง จึงรับเอาไอ้ก้อนมาเลี้ยงดูเหมือนบุตรชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งนายก้อน ก็รักใคร่ในตัวนายโทนเหมือนพี่ชายแท้ๆ และยังกตัญญู คอยดูแลกำนันปัง จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ